สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับสำหรับการออกแบบสายพานลำเลียงนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ ผมได้ทำขึ้นมานะครับ ก็มาแนะนำวิธีการใช้นะครับ ซึ่ง คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับ วิศวกรออกแบบ หรือว่าคนที่ออกแบบสายพานลำเลียงนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ผมจะเริ่มจาก ตัว Rock Conveyor Lite ก่อนนะครับ Rock Conveyor Lite นะครับ LTSB นะครับ Long Term Service Base นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ง่ายนะครับ เน้นความใช้ง่าย แล้วก็เป็นมิตรกับผู้ใช้นะครับ ใช้ง่ายเป็นมิตร แล้วก็ ราคาถูกนะครับผม เป็นมิตรเพราะว่าราคาถูกนะครับ ผู้ใช้ทั่วๆไปทุกคนนะครับ สามารถที่จะใช้ได้นะครับผม เปิดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าหน้าจอนะครับ ช่างมันนะครับมันกลับมาแล้ว ผมก็ มา เปิดแอปพลิเคชันนะครับขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะมี ช่องเติมค่านะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ เราต้องเติม ค่า 9 ตัวเนี้ยให้แอปพลิเคชันรับรู้นะครับ แล้วก็ให้เขาหาคำตอบออกมาให้เรานะครับ การใช้งานนะครับ ก็ใช้จากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ การเติมค่านะครับ วิธีการเติมค่านะครับ ก็เลือกตามข้อเลยนะครับ ตั้งแต่ belt width นะครับ หรือว่า ความกว้างของ belt นะครับ นี่เราสามารถที่จะกดรูปธงชาติ ไทยนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ตรงนี้นี่ หน้ากว้างสายพานนะครับ ความยาวสายพานลำเลียงนะครับ ความยาวสายพานลำเลียงจาก center pulley ถึง center pulley นะครับผม แล้วก็มุมชันของสายพานลำเลียงนะครับ diameter ลูกกลิ้งตัวขับนะครับ ความเร็วสายพานลำเลียงนะครับ มุมกองวัสดุขณะเคลื่อนที่ นะครับ หรือว่า surcharge angle นั่นเองนะครับ อัตราการขนถ่ายที่ต้องการกี่ตันต่อชั่วโมงนะครับ น้ำหนักจำเพาะของ วัสดุที่ขนถ่ายนะครับ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แล้วก็มุมของชุดขารองรับลูกกลิ้งนะครับผมกี่องศา เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมวิธีการใช้งานของมันเนี่ยเวลาเราจะเติมค่าเนี่ยนะครับ ความกว้างสายพานลำเลียงนะครับ เราต้องมากดนะครับ เพื่อที่จะเลือกหน้ากว้างสายพานนะครับผม วิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับหน้าจอไปที่หน้าจอที่ใช้อธิบายนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย กันในกระดานนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ สายพานลำเลียงนะครับ สมมุติว่าผมต้องการจะลำเลียงนะครับ วัสดุ จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นหัวขับนะครับ ตรงนี้เป็นหางมันนะครับ เป็นผู้เล่ท้ายนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นลูก idler นะครับ idler จะเป็นยังไงก็ตามแต่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ตัวรองตัวลูก idler ขากลับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พวก sprocket นะครับ ขับด้วยโซ่ หรือว่า ห้องเกียร์บล็อกอะไรต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ จะเป็นตัวขับนะครับ ทิศทางการหมุนก็หมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ เขาจะรับวัสดุจากด้านท้ายนะครับนี้ไปส่งลง ที่ตำแหน่งนะครับ ที่กำหนดไว้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าสายพานลำเลียงนะครับ ทีนี้หน้ากว้างสายพานนะครับ ก็คือ หน้ากว้างสายพานตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองจากด้านนี้เข้ามานะครับ นี่เป็นรูปตานะครับ มองเข้ามานะครับ ก็จะเห็นเป็นตัว หน้าตัดนะครับ อาจจะเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะเป็น V นะครับ หรือว่าเป็น3แฉกแบบนี้นะครับ แล้วก็นี้เป็นขาลูกกลิ้งนะครับผม ก็จะรองอยู่แบบนี้นะครับ นี่ลูกกลิ้งก็จะติดอยู่กับขานะครับ ก็จะหมุน พาเจ้าสายพานตัวนี้นะครับ บรรทุกวัสดุ เป็นรูปแบบนี้ นี่คือวัสดุ ความกว้างสายพานตรงนี้นะครับ ก็คือนี่ แต่ว่าเราต้องคลี่ออกก่อนนะครับผม ให้มันแบนนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้คือหน้ากว้างสายพานนะครับ ความยาวสายพานลำเลียงก็คือความยาว ขาไปขากลับแล้วก็มุมโอบตรงนี้นะครับ แต่ว่าความยาวของ สายพานลำเลียงจริงๆเนี่ยนะครับ ก็คือความยาว ที่เขาเรียกว่า conveyor นะครับ length of conveyor นะครับ ก็คือความยาวจาก center pulley ถึง center pulley นะครับ ตรงนี้นะครับ เรียกว่าความยาวของสายพานลำเลียง ผมแทนค่าเป็นตัว L ก็แล้วกันนะครับ ส่วนความยาว belt เนี่ยก็คือความยาวไปกลับแล้วก็ความยาวของสายพานนะครับ สายพานลำเลียงกับสายพานมันคนละความหมายกันนะครับ ในภาษา conveyor นะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ diameter ลูกกลิ้งหัวขับนะครับ ก็คือความโตของมันนั่นเองนะครับนี่ Diameter ของมันนะครับ ความเร็วนะครับก็คือเคลื่อนที่ กี่เมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็มุมกองวัสดุนะครับขณะเคลื่อนที่นะครับหรือว่า surcharge angle นะครับ ปกตินะครับเวลาเราจะ นำกองวัสดุนะครับมาเทนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นวัสดุประเภท bulk material นะครับ เมล็ดถั่วนะครับเมล็ดข้าวโพดข้าวสารอะไรประมาณนี้นะครับ รำทรายนะครับ ก็คือเมื่อเอามาเทเนี่ยนะครับบนพื้นที่อยู่นิ่งนะครับมันก็จะเกิดมุมอยู่มุมหนึ่งนะครับ มุมนี้นะครับเราเรียกว่ามุม repose นะครับผมมุม repose angle นะครับ repose angle ถ้าพื้นอยู่นิ่งนะครับ พื้นอยู่นิ่งก็คือ v เท่ากับ0นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ v ไม่เท่ากับ0นะครับ ก็แสดงว่าพื้นมีการเคลื่อนที่นะครับเมื่อพื้นมีการเคลื่อนที่ปุ๊บมุมกอง ตัวนี้นะครับเขาก็จะ ลดลงนะครับกองวัสดุก็จะบานออกนะครับ มุมใหม่นะครับมุม repose ใหม่ตรงนี้นะครับเรียกว่ามุม surcharge นะครับผม surcharge angle นะครับก็คือ มุม ตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่คือเส้นแนวสัมผัสนะครับ เพราะว่าสายพานมันวิ่งอยู่นะครับมุม surcharge angle ก็คือมุมนี้นะครับผม แล้วก็ อัตราการขนถ่ายนะครับมีหน่วยเป็นตันต่อชั่วโมงนะครับเราจะขนถ่ายเจ้าตัวนี้กี่ตันต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็น้ำหนักจำเพาะก็คือน้ำหนัก ต่อหน่วย ปริมาตรของเจ้าตัววัสดุของเรานะครับเช่น กี่กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอะไรทำนองนี้นะครับ แล้วก็มุมของชุดขารองรับลูกกลิ้ง ก็คือมุมตัวนี้นะครับ ขารองรับลูกกลิ้งนะครับ โอเคเมื่อเราได้คำจำกัดความแล้วนะเดี๋ยวผมจะกลับไปยังหน้า แอปพลิเคชันนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็เลือกสายพานลำเลียงก่อนว่าเราต้องการจะ ใช้หน้ากว้างขนาดเท่าไหร่นะครับในการขนวัสดุของเรานะครับเช่นขนทรายนะครับผม ขนทราย จำนวน 30 ตันต่อชั่วโมงนะครับ ขึ้นรถบรรทุกสมมุตินะครับ เอาแบ็คโฮตักใส่สายพานลำเลียงนะครับ แล้วก็ให้สายพานลำเลียงขนขึ้นรถบรรทุก สมมุติว่าผมเลือกหน้ากว้างสายพานที่ 1,200 มิลลิเมตรนะครับ ความยาวสายพานลำเลียงนะครับ center pulley ถึง center pulley นะครับ อยู่ที่ 16 เมตร สมมุตินะครับ แล้วก็มุมชันของสายพานลำเลียงนะครับ อยู่ที่ 14 องศานะครับ diameter ลูกกลิ้งตัวขับนะครับผมใส่ที่ 500 นะครับ 500 มิลลิเมตรนะครับ ความเร็วของสายพานลำเลียงนะครับ สมมติว่าผมให้ 1 เมตรต่อวินาทีนะครับ มุมกองวัสดุนะครับทรายตัวนี้มี surcharge angle อยู่ที่ประมาณผมใส่ให้สัก 25 องศานะครับ แล้วก็อัตราการขนถ่ายที่ต้องการนะครับ ก็คือ 30 ตันต่อชั่วโมงนะครับ น้ำหนักจำเพาะของวัสดุนะครับ สมมุติว่า 1,800 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ มุมของชุดขาลูกกลิ้งนะครับ ก็คือสมมุติว่าเป็น 35 องศานะครับ ทีนี้เมื่อเราเติมค่าเสร็จนะครับ เราก็กดนะครับ ตรวจสอบค่าผลการคำนวณนะครับ เขาก็จะขึ้นมาว่า maximum belt tension นะครับ 19.48 ปอนด์ต่อปอนด์ความกว้างปอนด์ per inch width นะครับผมก็หมายความว่าในความกว้าง 1 นิ้วของสายพานเนี่ยมีแรงดึงอยู่ที่ 19.48 ปอนด์นะครับ Driving torque นะครับอยู่ที่ 434.99 นิวตันเมตรนะครับ นี่ก็คือ torque ที่ใช้ในการขับ พูเล่นะครับ ก็ที่ออกจาก gearbox มานะครับ Capacity นี่ก็ค่าที่เราเติมไปนะครับมูเล่นะครับ ต้องหมุนที่ความเร็ว 36.45 รอบต่อนาทีนะครับ ใช้กำลังทั้งหมด 2.23 กิโลวัตต์เท่านั้นเองนะครับ Belt speed อยู่ที่ 1 นะครับ Cross section ของตัวนี้อยู่ที่ 0.02 ตารางเมตรนะครับ ใช้ gearbox 1ต่อ 39.78 นะครับ Minimum Transition Distance นะครับ 1920 Transition Distance คือระยะตรงไหนนะครับ ก็คือระยะจากช่วงที่มันเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรูปร่างสายพานนะครับ เดี๋ยวผมเฟซกลับมานะครับ Transition Distance เนี่ยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงกันแล้วกันนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ หน้ากว้างของสายพานเนี่ยนะครับ สายพานเขาจะสัมผัสลูกพุเล่ตรงนี้ เขาจะเป็นแนวตรงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแนว สาม เขาควายแบบนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยช่วงที่เปลี่ยนผ่านนะครับตรงนี้นะครับ เรียกว่า transition distance นะครับผม เนี่ยนะครับก่อนที่ belt มันจะม้วนกลับเนี่ยนะครับ อันนี้คือลูกผู้เล่นะครับ ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นแบบสามเหลี่ยมไปนะครับ ระยะตรงนี้นะครับก็คือ transition distance นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับ วิธีการใช้งาน เป็นวิธีการใช้งานของแอปตัวที่ใช้ง่ายที่สุดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น แอป ที่ เน้น การใช้ง่ายนะครับ แล้วก็จะ มีตัวช่วยนะครับ ก็คือเราคลิกเข้าไปดูได้ว่า คำจำกัดความของ ตัวค่าต่างๆเนี่ยเป็น แบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะกด back กลับมานะครับยังหน้า แรกได้นะครับ นี้ผมลงใน emulator นะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็น แบบชัดๆนะครับ แล้วก็มีตัวแปลงหน่วยนะครับ ตัวแปลงหน่วยก็คือถ้าเกิดว่าเรา ไม่ถนัดในหน่วย SI นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวแปลงหน่วยเนี่ยช่วยในการแปลงค่า นะครับ ได้ทันทีนะครับ เช่น เมตรต่อวินาทีนะครับ 1 เมตรต่อวินาทีเท่ากับกี่ฟุต ต่อนาที แล้วก็เอาค่าตัวนี้ มาเปลี่ยนนะครับ เช่นเรารู้ว่า 200 ฟุตต่อวินาที มันเท่ากับกี่เมตรต่อวินาทีนะ เพราะ แอปพลิเคชันมันต้องการเติมค่าในหน่วย SI แล้วเราก็แปลงหน่วยที่เรารู้มาแล้วก็มาแปลงนะครับ แล้วก็เอาค่าไปเติมนะครับ ก็ ง่ายดีนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ จะมีในส่วนของ การเปลี่ยนภาษานะครับ ก็คือรองรับภาษาไทยด้วยนะครับ ตัวนี้รองรับภาษาอังกฤษรองรับภาษาไทยนะครับ โดยการกดที่รูปธงชาตินะครับ ถ้าเราอยากจะ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็กดที่รูปธงชาติอเมริกานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเลือกใช้ภาษาไทยก็กดที่รูปธงชาติไทยนะครับ มันจะกลับกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ หากมีข้อสงสัยซักถามนะครับ หรือว่าข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ ไว้ใน ช่องคอมเมนต์ของคลิปได้นะครับ ก็ขอบคุณ สำหรับการติดตามนะครับ ทุก Subscription นะครับผม ขอบคุณครับ